ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย วัดโอซาก้าครับผม เข้าไปไหว้ได้ไหมไหนไหว้ตรงไหน โอ้ย โอ้โห ชาติชั่วชาติหมาย มันมันไหว้ไม่ได้ครับมันทำบาปได้อย่างเดียว มันเปลี่ยน Hidden Blade ได้เป็นวิธีอุ้ยอะไรอ่ะใส่ผ้าเตียวแล้วโคตรเหี้ยเลยสัตว์ ก็เหี้ยเลย กระโดด เอ้ามันพังได้ไงเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปปีนหลังคาครับผมแหมตามคอนเซปต์ Ubisoft จริงๆครับนั่งปีนเสา <laughs> อ้าวไม่ใช่เสานี้เหรอ นั่นไงนั่นไงนั่นไงรอดแล้ว เฮ้ยไม่เห็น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 ก็เฮียแล้ว เฮ้ยอืม
Wait a minute.
มาดิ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  มาดิมาดิมาดิเป็นไง อืม อืมวิชานินจา เฮ้ยมา ได้เวลาดูทั่วราชอาณาจักรแล้วครับ วินาทีประวัติศาสตร์
Sing with me, sing for the year, sing.
มาดิ โอ้ยอ้าฮ่า รอดแล้วครับ โอ้ยมึง โอ้ยปีนเหี้ยขนาดนี้ เฮ้ยจุกจุกพุ่ม เข้ามาเอ้ยจุกพุ่ม ฟัน จุกพุ่ม เอ้ย ฟาด อืม อืมอืมชอบเล่นพุ่มไอสัตว์อย่ามาสู้ใกล้พุ่มดิ <laughs> พุ่มมันดูด
Nice.
เฮ้ยหลับอยู่หลับอยู่
Yeah, boy.
การคานเกมนี้มันโกงอยู่นะ พอคานมึงไม่เห็นเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
What?
เห็นได้ไงวะ ทหารยังไม่เห็นเลยอะ แล้วมึงเห็นได้ยังไงเนี่ยเขาเป็นคนทั่วไปไหมครับเฮ้ยเขาเป็นคนทั่วไป ชิบหายแล้ว
Hold up.
เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย เฮ้ย เราเองมันทำเหี้ยแล้ว เดี๋ยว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  เห็นได้ไงเห็นได้ไงชิบหายแล้วหนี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 ไม่เห็นหรอก เนียนแล้วเนียนแล้ว ฮะอะไรวะ อะไรของมัน <laughs> สัตว์ปัญญาอ่อนที่เหี้ยเดี๋ยวกูจะสร้างตำนานต้นไม้กินคนกับวันนี้นั่นแหละ โจกปากก่อน นี่นี่ <laughs> ไอ้นี่มันประชาชนทั่วไปนี่ครับ แล้วกูโอ้โห แม่งไล่ปาดได้ทุกคนเลยโคตรเหี้ยเลยเกมแม่งโคตรเหยียดคนญี่ปุ่นเลยครับ นอนนอนนอน เอา เอา ฮะเกมมันเริ่มหลอนขึ้นทุกทีอะไรเงี้ย โอ้ใส่อันนี้ดีกว่าครับมันส่วนคาตาน่าเนี่ย อ้าว เฮ้ยใช้หมัดได้ด้วยเหรอ อยากลองเลยครับ โอ้โห โอ้โหหมัดเปล่าแม่งโคตรกาก อืมท่าอย่างเยอะ หมัดเน้นเบียว <laughs> เออ อู้อู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บ สัตว์โอ้วิ่งแล้ว มาละ เดี๋ยวตาย เอาเอาตาย <laughs> โอ้ยเฮียกำลังหนีไอ้สัตว์ เอา เป็นอะไรกันนะสวัสดีครับโอ้อย่างนี้นี่เอง ทำอะไรกันครับ เอ้า ไอสัตว์ก็นึกว่าเป็นมิตรอะไรเนี่ย สัตว์เอ้ยอ่า
世の道理をひっくり返そうという者たちでな。民百姓にとっては疫病神でしか。大名たちは戦や企みごとに大忙しで。
わかった。
พระเจ้าคนที่กูต้องไปสังหารเหรอเนี่ย
よほど恐れられているようじゃな。
อ๋อไอที่เรามาแล้วเราโดนกระทืบตายนี่หว่าโอ้ตาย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 เออเออ เอ้ยมุมกล้องโคตรเหี้ยเลย โอ้ ไอสัตว์นะครับหัวหน้า เฮ้ย อืแค่นั้นแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึงตีกูเลือดแดงแป๊ดเลยหนีดิหนีหนีทำเหี้ยอะไรก็ทำเลยไอ้ น้อง
Bye, have a great time.
เอาอะไรอะ เอา เอาไอสัตว์อะไรเนี่ยมึงอยู่ๆมันก็ใส่กูเลยเหรอสัตว์เอ้ยกูก็นึกว่าคนทั่วไปที่ไหนได้แม่งไอ้เหี้ยมึงหาเรื่องกูเลยนะมา ข้าไม่ตายอุ้ย เออลงน้ำไปซะอ้าวตายเลยเหรอ What the fuck เอายังนี่หว่า อ๋อ อ๋อ เอา แอะ เอา เฮียเนี่ย เอา เอา <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย เอากูตาย ไอ้เหี้ยเกมตรงตามประวัติศาสตร์ อ่าเนี่ยเอาตรงนี้ละเออปาดเข้าไป เออวิ่งแล้วนะแล้วเจอกันวู้ ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับกู เอาละเป้าหมายต่อไป ทำอะไร ทำอะไร เจอแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้กูเจอแต่อะไรแปลกๆในที่สุด ข้าก็มาถึงสักที ที่แห่งนี้แหละคือสถานที่ที่มีคนที่สังหารพ่อข้าอยู่ในนั้นหนึ่งคน
会にどうやって招かれたんじゃ。
そうくん様とは幾度も杯を交わし商いを。
あなたの話なぞ聞いたこともない。
私もあなた様のことは何も聞いておりません。
อือหือดุ โอ้ใจเย็นใจเย็น
田舎者は痛い目に遭う前に田んぼにお帰りなさい。
โอ้โห เหยียดกูเหรอไอ้เหี้ยนี่
キクと申します。
さとこじゃ。
What? หน้าแก่ทำไมเสียงไม่แก่ <laughs> นี่สินะอาการแก่ก่อนวัย
見つけ次第天誅を下す。
เฮ้ยกินชา แบงแบง
ああ、実に見事な茶碗ですこと。
เอ้ยเหลือแบ่งให้กูบ้าง เอ้ยอร่อย
この中からお父を殺したやつを突き止めるにはどうすれば。
หนึ่งในนี้แหละ ที่เป็นคนฆ่าพ่อของฉัน คนซ้ายนั้นถึงจะปากแซบไปหน่อยแต่ข้าเชื่อว่าเกมแม่ง work แน่นอนมันจะต้องอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยถึงเราจะปากร้ายอ่ะแต่คนเราอ่ะอย่าดูที่ภายนอกนะเว้ยส่วนอีกคนนึงก็จะแบบว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็นคนดีนะแต่จริงๆแล้วว่าเราโหดร้ายมากเลยอะไรเงี้ย แน่นอนครับและนี่ก็คือทฤษฎีของผมเพราะงั้นไม่จัด นี่เจ้ามองข้ามานานมากเลยนะ
珍しがってるだけじゃなさそう。
決して悪気は
แต่ขอขออภัยด้วยค่ะ
あなたのような初めて。
พอดี <laughs> ไม่เคยเจอคนที่สวยเยี่ยงท่าน
そのことを隠してそう。
เจ้านี่มีอะไรซ่อนอยู่ใต้หน้ากากหน้ากากเหรอ
面？
人は思っ
คะเจ้ามาที่บ้านข้าสิ
それほど遠く
ไม่ค่อยไกล <laughs> ชวนเข้าบ้านเลยเหรอ เอ้า
必ず宗久様に敬いが入ること
ฆ่าเลยเหรอเอาถูก <laughs> โคตรซวยเลยมึงอะ
悪魔の戦いに出た。
นี่แหละนั่นไม่ใช่ของเล่นนะข้ารู้ดี
ああ、なんだ。
ก็ว่าแล้วว่ามึงหน้าคุ้นๆมึงนี่เองในค่ำคืนนั้นน่ะอย่าเพิ่งชะล่าใจน้อง
お前だったんだね。この前の晩のやつ。
นี่ไง อะไรอะมึงอยากได้กล่องอะไรขนาดนั้นวะ โอ๊ย มึงเหยียบไม่เกรงใจน้อง
堺にあれば安全だろ。
เอ้าซาไคมึงจะเอาไปให้จินซาไคไม่ได้ เฮ้ย ตายหาแล้ว
竜神の剣をくれ。
Easy. มึง ไอ้เชี่ยนี่สัตว์เอ้ยมึงเจอกูมึงรอกูฟาร์มก่อน เฮียเดี๋ยวมึงรอกูฟาร์มก่อนไอ้สัตว์
私を撃ち殺そうのらし
นี่เจ้าจะมาฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าอยากได้อะไรบอกข้าเดี๋ยวข้าไปเอามาให้เอากล่องมาอ๋อ
い。言ってごらんよ。私が用意しああの箱
ไอ้กล่องเชี่ยนั่นเองไม่ได้อยู่นี่แต่เดี๋ยวข้าพาไปเอาก็ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลย
な。案内してやる。場所を教えろ。私を生かしておく理由がなくなるだろう。
ถ้าบอก กูก็ไม่รอดเลยดิไม่ถ้างั้นมึงก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
前などに用はない。
เอา เอา ฮะ เอาจบแล้วเหรอ
若さを葬ることができた。
ไม่ให้เหรอยิงแม่งเลย เชี่ยอะไรเนี่ย กดออกไปห้าเมตร
พี่ลุกขึ้นมาทำไม
เฮ้ย พี่ขอโทษยูโน่แล้วกันเอออย่าอาอา
คุณไม่เคยเห็นซุปใส่แก้วกันเหรอครับ
เชี่ยอะไรเนี่ยหนังสือเวทเหรอเอากลับบ้านไปยูโน่จะว่ากูปะวะ
เข้าใจยากตรงไหน
ไอ้ ไอ้